ไม่ใช่
อ๋อพี่ต้นบอกก็ถามฟุกไปไหนบอกว่ามันงอน มันติดไว้เลย แล้วพี่ต้นบอกว่า เนี่ยก็เล่นด้วยไม่ได้ทีหลังไม่เล่นด้วยแล้วเล่นด้วยแล้วก็งอน
ไม่เล่นก็ไม่ต้องเล่นดี
เขาทำอะไร
ไม่รู้
อ้าว
ก็ฉันถามพี่บีม ว่าพี่บีมได้ บัดดี้พี่บีมเป็นใครนะพี่บีมเคยบอกฉันแล้วฉันลืม พี่บีมบอกว่านี่ก็ชอบไปถามคนนู้นคนนี้อยู่นั่นแหละ ฉันบอกเอ้าก็เขาอยู่กลุ่มเดียวกัน พี่บีมบอกว่าเอ้ยพี่ต้นเลยบอกว่านั่นแหละถามอยู่แล้วจะอยากรู้ไปทำไมเขาบอกว่าพี่บีมเคยบอกแล้วแต่แค่ลืมเฉย พี่บีมบอกว่าไม่ต้องไปบอกมันบีม ฉันบอกว่าเออไม่ต้องบอกพี่บีม
งอน นี่ก็ขี้งอน
ไม่ต้องมาคุยกับฉันเลยยิ่งดี จะได้เฟดเอาได้ง่ายขึ้น
นี่ก็ขี้งอนเชีย งอนไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องเหรอแก แค่คนเราพูดคำว่าขอโทษมันไม่ตายหรอก
เราไม่คิดว่ามันผิดอ่ะ
เออไม่ผิดก็ไม่ผิด มันอาจจะไม่ผิดก็ได้
อ๋อ
ฉันอาจจะงี่เง่าไปเองก็ได้ ก็ดีแล้ว
เอาไป เราก็ดีกัน
อันนี้บัดดี้แกทำให้เหรอ
ใช่ ฉันสงสัยมาก
ไก่แน่นะ แกคิดว่าเป็นใคร
ไหนแล้ววะ
ฉันไม่ได้งอนนะแก ก็เขาถามว่าโกรธเหรอฉันก็บอกเปล่า
อืม
เดี๋ยวฉันเดี๋ยวค่อยคุย
เรื่องกษัตริย์แห่งองค์พระมหากษัตริย์
หงโยกนะฉันอุตส่าห์ทำของให้บัดดี้มัน
สำนึกในบุญคุณของเกษตรกรชาวนาชาวไร่
พี่แกงสูตรตลอด
ผู้ผลิตผู้เตรียมอาหารให้ข้าพเจ้าได้บริโภคและมีกำลังในการเล่าเรียนอบรมเพื่อประโยชน์ของข้าพเจ้าและชาติและศาสนา
จะเอาไปอบ
รู้ใช่ไหมมันได้ใคร
ที่ไหน ใครเป็นบัดดี้ฉันไหมแก
พอป่าวะ ถ้าจะแยกกันขนาดนี้
อ๋อ แกเขย่าสิ
เผื่อแบบมีขนมมีอะไรอ่ะ
ยังเรียนอยู่